สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีครับอยู่ที่อำเภอบ้านไร่ นะมาส่ง น้องสามเณรที่วัดภูจวงนะครับ นี้เณรทุกรูปนี่นะครับ มาเรียนนะครับส่งมาเรียน ที่วัดภูจวงอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีเดี๋ยววันนี้เราจะพา เดินชมเป็นบางส่วนนะครับของวัดภูจวง นะ อันนี้ ไม่ได้ ไม่ได้มาเรียนนะฮะแต่ว่ามามาส่ง มาส่งเพื่อนๆนะครับ เณรไปไหนมา
ไปกราบหลวงพ่อมหา
ไปกราบหลวงพ่อมา อ้าวหลวงพ่ออยู่ไหน
หลวงพ่ออยู่ข้างล่าง
อ้าวเหรอ
ใช่กำลังเตรียมของอยู่ นี่เณรกำลัง
กำลัง
กลับ
กำลังหลวงพ่อกำลังเตรียมทำอะไรครับ
เตรียม เตรียมสอน
เตรียมสอน
ให้เณร
สอนสอนสอนอะไรอะ
เรียน ไม่รู้สอนพระพุทธศาสนา
นะครับ
โอ้แต่ไม่ชอบ
วันนี้เปิดเรียนบาลีเป็นวันแรกนะครับของวัดภูจวง อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งที่นี่นะเป็นสำนักเรียน ประจำจังหวัดอุทัยธานี เขาจะเน้นการเรียนการสอน ภาษาบาลี เดี๋ยวผมจะพาไปดูกุฏิ ทรงโดมนะครับซึ่งเป็น กุฏิกรรมฐานที่ออกแบบมา เป็นทรงโดมแล้วก็ทำจากโฟมนะฮะ เป็นกุฏิโฟมเข้าไปข้างในเนี่ย อากาศก็จะเย็นสบายนะครับ เย็นสบายมากแล้วก็ จะเก็บเสียงได้ดี กุฏิโดมซึ่งเป็นถือว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็น signature ของที่นี่ก็ว่าได้ครับไป ดูกันครับ โดมที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะฮะเป็นการก่อสร้างแนวใหม่นะครับก็คือใช้โฟม ในการทำเป็นกุฏิกรรมฐาน งบประมาณก็ จะซอฟลงหรือว่าประหยัดลงนะครับแต่ว่าประโยชน์ใช้สอยนั้น มีครบถ้วนข้างในนั้นกว้างขวางแล้วก็มี ห้องน้ำในตัวนะครับ สวยงามครับโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มาก ต้องขออภัยนะครับเมื่อสักครู่นี้เราเข้าไปข้างในกุฏิ โดมไม่ได้นะเพราะว่าเมื่อเช้านี้คืนกุญแจไปแล้วนะครับ ก็เลย ก็เลยไม่ได้เข้าไปดูข้างใน ข้างในก็จะเป็น ข้างล่างก็จะเป็นปูนนะฮะ น่าอยู่ครับน่าอยู่แล้วก็เก็บเสียงเก็บ สภาพอากาศเย็นสบาย ตอนนี้ผมกำลังเดินมาหน้าวัด หน้าวัดของวัดภูจวง นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย นะครับต้องบอกเมื่อก่อนก่อนนะครับว่า เมื่อก่อนต้นไม้เนี่ยยังไม่ได้โตขนาดนี้นะครับยังไม่ร่มรื่นขนาดนี้ ตอนนี้ ต้นไม้ที่วัดภูจวงร่มรื่นมาก เมื่อเช้าเนี่ยไปบิณฑบาตนะฮะไปบิณฑบาต นั่งรถออกไปมองเข้ามาในวัดเนี่ยโอ้โหมี เขียวชอุ่มอยู่บริเวณวัดที่เดียวอะครับ บริเวณวัดที่เดียวจริงๆ เวลาประมาณผ่านไปเนี่ยสักประมาณน่าจะ ราวๆสิบปีนะครับ ต้นไม้เติบโต ร่มรื่นนะครับอันนี้เป็นอันนี้อยู่หน้าวัดแล้วนะครับวัดหน้าวัดภูจวง นะครับข้างๆวัดเนี่ยก็จะหน้าวัดเนี่ยก็จะมี คลองชลประทานนะครับ คลองชลประทานไหลผ่าน นะครับเป็น ยาวไปถึงฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ช่วงที่ออกพรรษาหรือว่าช่วงเทศกาลกฐินเนี่ยก็จะมี การลอยกระทง ลอยกระทงอยู่ที่นี่ หลายคนคงจะเห็นภาพบรรยากาศ ในช่วงค่ำคืนของวันลอยกระทงนะแต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับก็เลยมาฝากกัน เราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับบนศาลา ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่นี่ น้องหมาเยอะ เวลาเขาจะเห่าเนี่ยเห่าแบบ ดังสนั่นเลยนะ เดินขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็จะผ่านหลวงพ่อ พระพุทธประสบโชคนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้จะ ไม่มีต้นไม้นะ ไม่มีต้นไม้แต่ตอนเนี้ยนะฮะเคยมาจัดงานแสดงธรรมปฏิบัติธรรมตรงเนี้ยนะครับปฏิบัติธรรม ทั้งงานปริวาสทั้งงาน กฐินอะไรก็เคยจัดตรงนี้นะฮะมานั่งฟังประพฤติปฏิบัติธรรม ตรงนี้ เมื่อก่อนไม่มีต้นไม้เลย ตอนนี้ต้นไม้ครึ้มแล้ว เป็นร่มเป็นเงาร่มรื่นมาก ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ นี่ที่เห็น ที่เห็นเป็น กุฏิ ยาวๆเนี่ยนะฮะก็จะเป็น กุฏิสำหรับพระปริวาสนะ ยาว